ก็ ตกใจนะครับ ตอนแรกก็ผมขอ Happy Birthday ของ Shopee ก่อนนะครับผม ก็ขอให้ Shopee นะครับมีความสุขแล้วก็ความเจริญนะครับ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับผม แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็
สนุกไหมคะกับกิจกรรมที่มาร่วม
สนุกมากครับ ก็มีร้องเพลงด้วยฮะ แล้วก็มีแคมเปญที่ของ Shopee นะครับ คือแบบบอกเลยว่าเขาแจกของจัดหนักมาก ใช่
เอิร์ธมาบ่อยเหมือนกันกับ Shopee มา
อันนี้เป็นครั้งที่2แล้วครับพี่ช็อปเก่งมากพี่ช็อปใน Shopee คือ
ให้ตัวเองหรือให้ลูก
ให้ลูกทรายแมว แล้วก็พวกของเล่นแมวอะไรเงี้ยใช่ครับ มีเพื่อนก็เหงานะ อยากให้น้องมาด้วยใช่ครับ ต้องรอดูว่าทาง Shopee เขาจะว่าไงบ้างก็ฝากด้วยนะครับ 12 12 นะครับ Shopee เขาจัดหนักจริงๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะ 12 เดือน 12 นะครับเรามีเกมโชว์นะฮะ Shopee เขาแจกรางวัล แล้วก็แจกของหนักมาก แล้วก็ลดราคาเยอะมากนะครับ แจกรางวัลถึง 12 ล้านเลยนะฮะ บอกเลยว่าต้องดูแล้วก็ต้องเล่นกันแล้วนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ผมก็ตั้งแต่วันที่ 29 นะครับ ถึงวันที่ 12 12 เลยนะครับผมก็จะมีShopee 12 12 Birthday Sale ไงก็ฝากด้วยครับผมใช่ครับ
กิจกรรมบนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ก็รั่วดีครับผมหมายถึงว่าเป็นเปิดเพลงให้เรา dance กันแล้วก็จังหวะเพลงออกแนวแบบสามช่าอะไรแบบนี้ครับก็สนุกดีครับแบบว่าจริงๆคริสเองก็ไม่ได้แบบว่ามาร่วมงานนานแล้วครับผมก็มีโอกาสมาวันนี้ก็ใส่เต็มที่เลยครับ ก็ร้องไม่ได้ไปทางเต้นเลยดีกว่าครับ <laughs> ใช่ครับผมสนุกดีครับ คือโปรโมชั่นเยอะแน่นอนนะครับรอติดตามเลยครับส่วนจริงๆตัวคริสเองก็ช็อปบ่อยอยู่แล้วนะครับผมอุปกรณ์แต่งบ้านอะไรแบบนี้ครับผมก็รอติดตามครับรับรองว่ามีส่วนลดเยอะแยะให้เก็บกันสนุกเลยครับผมครับผมฝากด้วยนะครับผมกับ Shopee นะครับ Shopee Birthday Sale นะครับผมตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 12 12 เลยนะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกๆคนครับแล้วก็กิจกรรมในวันนี้ก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับเดี๋ยวรอดูกัน
ก็วันนี้ผมกับกรีน2คนนะครับ พวกเราก็มาร่วมงานShopee 12 12 นะครับ ก็ตรงกับ วันเกิด Shopee ด้วยเป็น 12 12 Birthday Sale นะครับผม
ใช่ค่ะ
ขนาดไหนถ้าธันวา12 12ปีนี้
ต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย ก็คือแบบมีดารามาแบบเพียบเลยครับ แล้วก็มีเกมสนุกๆเยอะแยะมากมายเลยฮะมีเกมอะไรบ้างพี่กรีน
<laughs> ก็คือใน 12 12 อันเนี้ยค่ะ เป็นตรงกับวันเกิดของ Shopee ด้วยก็เลยเป็นงานที่จัดยิ่งใหญ่มาก เขาก็เลยเหมือนแบบจะมีทั้งแบบไลฟ์นะคะ มีทั้งอ้อที่สำคัญคือมีแคมเปญแบบ
ครับผม
เยอะมากๆของ Shopee ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็เราเนี่ยจะเหมือนแบบมีวันที่10 12 12 เนี่ยเราก็จะออกอากาศวันนั้นนะคะ ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ แบบต้องมาร่วมดูกันอะมาดูกันทุกๆคนเลยเพราะว่ามีแบบความสนุกนะคะ
ใช่
มีเกมโชว์นะคะ แล้วก็มีแจกเงินรางวัลต่างๆ ด้วยรวมมูลค่าเกือบ 12 ล้านบาทค่ะ
โอ้โห
สำหรับคู่เราเป็นแบบสายช้อปปิ้งออนไลน์อยู่แล้วไหมครับ
ใช่
ก็ผมก็ใช้ Shopee แบบประจำอยู่แล้วในการช็อปออนไลน์เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงโควิดเราก็ใช้ช่องทางออนไลน์ในการช้อปปี้เอยใช้ช่องทางออนไลน์ในการช้อปปิ้งน่าจะง่ายกว่า
ช้อปปิ้ง ใช่ใช่
เห็นว่าคุณ
ครับผม
ค่ะ
กรีนชี้มาที่ตัวเองเลยแสดงว่าเราก็ช็อปหนักเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือกินอะคือเราออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมช่วงกระเช้าสีดาที่หยุดไป กินก็จะแบบว่า
นี่
ก็ต้อง mention นิดนึง <laughs> ก็คือจะอยู่ตรงนั้นก็คือจะอยู่กับ Shopee ตลอดเวลา คือกินใช้ Shopee จริงๆ ใช้ตลอดเลยอย่างเงี้ยเราก็จะแบบได้ดูไลฟ์บ้างสะสม
อืม
coin บ้างอะไรเงี้ยหลายอย่างมาแล้วคือ Shopee แบบการขนส่งทุกอย่างคือดีมากตรงเวลาเป๊ะๆกินไม่เคยได้ของที่ผิดพลาดเลยจาก
ใช่ครับ
Shopee เลยค่ะ
ซึ่งคนนี้คนสั่งคนนี้จะเป็นคนรับ
ใช่อันนี้เป็นคนรับของให้
ใช่เป็นคนรับของให้
ไม่ใช่คนจ่ายหนูจ่ายเองค่ะ
บางครั้งก็จ่ายให้
ไม่มีนะคะไม่มีนะคะ
แคมเปญแคมเปญเชิญคนมาช้อปปิ้ง 12 12
เธอฝากเลย
นะครับ ก็
อะไร
ฝากแบบ แฟนๆนะครับก็สั่ง Shopee 12 12 กันเยอะๆนะครับต้องบอกว่า เอาขำอะไรวะ
ไม่ใช่ ต่อไม่ใช่โอ้ต่อขอโทษขอโทษขอโทษ
ขำอะไรวะ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับShopee 12 12นะครับต้องบอกว่าเป็นวันที่แบบ big sale มากๆก็อยากให้ทุกคนแบบสั่งกันเยอะๆแล้ว สั่งกันเยอะๆนะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยลด แบบเยอะมากๆเลยครับผม
ก็คือเชิญชวนทุกคนละค่ะทุกคนละกันนะคะ วันที่ 12 12 นะคะ ช่วง 6 โมงเย็นนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูไลฟ์กันนะคะ แล้วก็มาดูความสนุก แล้วก็มีไลฟ์ต่างๆนะคะ มีโชว์ มีเกมโชว์ แล้วก็พวกเราแบบ จะเลอะจะเละเทะขนาดไหน แล้วก็สนุกสนานขนาดไหนเนี่ย
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนมาร่วมดูกันตอน 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็มาร่วมเล่นเกมด้วยนะคะ
ค่ะก็อันนี้ถือว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น birthday ด้วยนะคะของทาง Shopee นะคะบอกเลยว่าวันนี้จัดใหญ่แล้วก็จัดเต็มเขาเรียกส่งท้ายปีจริงๆนะคะซึ่งจะเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 29 จนถึงวันที่ 12 เลยค่ะก็อยากให้ทุกคนมาช็อปกันเยอะๆนะคะเพราะนี่จะเป็นการลดที่แบบแรงที่สุดส่งท้ายปีเลยแล้วก็เป็นการร่วม birthday ให้กับทาง Shopee ด้วยค่ะ แจกใหญ่แจกเยอะเลยค่ะก็อย่างที่บอกหนึ่งคือส่งท้ายปีด้วยนะคะสองก็คือเป็นการ birthday กับ Shopee ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยรอเลยมีเกมด้วยแล้ววันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเซเลบแต่ละคนแน่นมากคอมเมนต์แน่นมากจัดหนักจัดเต็มแน่นอนที่แน่ๆคือได้รับความสนุกวันนี้ที่เราเตรียมมาให้นะคะยังไม่พอยังได้เขาเรียกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโค้ดเป็นส่วนลดหรือของแถมใดๆรอดูกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวว่านักช็อปอย่างเราก็รอด้วยค่ะ11 11 12 12อะไรอย่างนี้
อ๋อแน่นอนที่สุดค่ะคือตอนเนี้ยวิธีการช็อปของคนไทยอะเปลี่ยนไปละปกติเนี่ยก็จะช็อปเฉพาะของที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นของใหญ่และของแพงแล้วรอลดแต่ตอนเนี้ย เราจะเริ่มที่จะแบบช็อปของที่เราใช้อยู่ทุกวันเป็นของจำเป็นแล้วรอแบบ12 12 11 11เพื่อจะซื้อตุนซื้อกันเยอะๆเพราะต้องใช้กันยาวๆเพราะฉะนั้นใครที่รอตุนของเนี่ยแพทย์บอกเลยโอกาสเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ
โอเค
โอเค วันนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นแหละ ก็สนุกสนานเหมือนเดิมค่ะ ก็ได้มาร้องเพลงครั้งแรกเธอ ฉันลงเครื่องมาเมื่อวานปุ๊บก็คือ วอร์มเสียงรอเลย ตั้งใจจะมาร้องวันนี้ ยังไง ถูกต้องค่ะ เงินนะมีตั้งแต่บนเครื่องเลย
ไม่เป็นปัญหาสำหรับเราเลยเรื่องร้อง
ถูกต้องค่ะ ซ้อมคอมาเรียบร้อยเลย
ซ้อมด้วยอะไรอะคะ
<laughs> อะไรก็วอร์มเสียงให้เธอ ทำไมอ่ะ
โอเค
สนุกมากค่ะ จะบอกว่าเต้นจนเมื่อยเข่า หมดเลย <laughs> เธอนึกออกปะคือเต้นทุกเพลงแล้วแอร์จะบอกว่าด้วยการ arrange ใหม่ของเพลงแต่ละเพลงอะ arrange เพลงใหม่ทำให้เราเนี่ยได้ฟังเพลงแบบลูกทุ่งหรืออะไรที่มันเปลี่ยนแนวไปมีความเป็น EDM เพิ่มขึ้น หรือว่าเพลงพลิกล็อกเนี่ยที่พี่เบนร้องเนี่ยเขาก็จะเอามาใส่แบบว่ามีความเป็นแบบดิสโก้มีความเป็นอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นอะไรรู้สึกว่าโอ้โหเป็นกำไรสำหรับคนดูมากๆ ที่ได้ฟังเพลงเพราะๆในเวอร์ชันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงเขาแจกเงินอ่ะเธอ
ยังไงคะไม่ธรรมดาปีนี้เอ๊ะเดือนนี้
ถูกต้องอะไรนะ
อ่ะต่อเลยค่ะ
สักอย่างสักอย่างคุณมอสนะ ก็คือ 12 12 วันเกิด Shopee ทั้งทีเขาจัดใหญ่อยู่แล้วว่าเธอ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ สัมภาษณ์วันนี้ไปก็คือวันที่ 12 12 อย่าลืมมาดูพวกเราด้วย เตรียมเขย่าเลย เช็คไงทำไมอะ
ไม่ควรทำท่านั้น
เขย่ามือถือแม่ เก็บ coin เก็บ coin อ่ะทำยังไง เธอนึกออกไหมก็คือซ้อมเขย่านะคะ อย่างงี้
ครับผมวันนี้ก็มาเป็นพิธีกรให้กับ Shopee 1212 Birthday Game Show นะครับผมซึ่งเป็นรายการพิเศษที่ จะเกิดขึ้นในแคมเปญ Shopee Birthday Sale นะครับผมที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นอะไรมากมายนะครับผมแจกกันเยอะแยะเลยทีเดียว และวันที่ 12 เดือน 12 นะครับหรือว่า 12 เดือนธันวาเนี่ยก็จะมีโชว์พิเศษนะครับเป็นรายการพิเศษจากพวกเรานะครับใน Shopee 1212 Birthday Game Show ที่จะดูกันได้ทุกคนเลยทางแอป Shopee นะครับผมหรือ Shopee Live นะครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับโอ้โหก็ต้องนะซื้อของตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวนี้สะดวกสบายยิ่งพอเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้ว จะออกไปช็อปหาของให้ลูกทีเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องจะง่ายเนาะกับช่วงยุคที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น กับการที่เราซื้อผ่าน Shopee นี่เป็นอะไรที่ง่ายมากครับผมและช่วยเราได้เยอะมากครับ